สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับเซลตุ้ยอีกแล้วนะครับ มาอยู่กับช่องของเซลตุ้ย 100%นะครับ ช่อง YouTube ของเซลตุ้ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเซลตุ้ยจะพาไปดูนะครับ เป็นรถนะครับแคปตัวเตี้ยสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นในรุ่นของ SDA นะครับ ซึ่งรุ่นตัวนี้นะครับ มีหน้าจอนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 635,000 นะครับ อันนี้คือราคาตัวสีขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเทาดัมโบก็บวกเข้า 7,000 นะครับ หรือว่าถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินก็บวกเพิ่มอีก 7,000 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูสีขาวกันก่อนดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าเขามีใส่แม็กด้วยนะครับ แต่ว่าไม่โหลดนะครับ ยางหนาเป็นยีราฟแคะนะครับ ก่อนจะไปดูไปชมนะครับ ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ตรงที่มันเป็นกระดิ่งกระดิ่งดิ้งดิ้งนะครับ ตรงในช่อง YouTube ขวามือนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ แล้วก็ ใครที่จะสอบถามก็โทรมาได้ที่เบอร์ 094 นะครับ 536 นะครับ 3330 นะครับ โทรหาตุ้ยได้เลยครับ เซลตุ้ย 100% คิงยนต์สาขาพิมายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห นี่ครับมาแล้วครับ ความสวยงามของเจ้า แคป 2 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นในรุ่นของตัว SDA นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ มีให้เลือก 3 สีนะครับ สีขาวนะครับ ราคา 635,000 นะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินจะเพิ่ม 7,000 แล้วก็สีเทาดัมโบเพิ่ม 7,000 นะครับสำหรับรุ่นนี้มีให้เลือกกัน 3 สีนะครับ ลูกค้าชอบสีไหน อยากได้สีไหนก็เลือกดูกันได้เลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมพามาดูนะครับ จะเป็นรถสีขาวนะครับโอ้โหขาวอ่องตองเลยนะครับ ถ้าเป็นพี่ไมค์เขาเรียกว่าขาวอ่องตองขาวอ่องตองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถดื้อเดิมๆนะครับเดิมๆจะเป็นขอบล้อกระทะนะครับ เป็นขอบล้อกระทะขอบ 15 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ทำการใส่เป็น แม็กแต่งขอบ 18 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นแม็กขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ มันสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายด้านหน้าก่อน ด้านหน้าตัวนี้ถ้าเป็นในรุ่นของตัว SDA นะครับ ไฟหน้าจะเป็นในส่วนของตาไฟธรรมดาอยู่เลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ จะยังไม่ได้ชุบโครเมียมนะครับสำหรับในรุ่นของตัว SDA ตัวนี้นะครับ แต่พวกไฟหน้ากระจังหน้าสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย ไม่ว่าลูกค้าจะใส่เป็นตัว LDA นะครับ แล้วก็ส่วนของไฟเลี้ยวเห็นไหมกระพริบเป็นไฟผ่าหมากอยู่นี้นะครับ ไฟเลี้ยวส่องสว่างชัดเจนสีส้มเลยนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับ ส่วนของไฟตัดหมอกตรงนี้ยังไม่ได้มีมาให้ครับในรุ่นของตัว SDA ตัวนี้นะครับ แต่ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้า ใช้เยอะแล้วก็ฮิตนะครับสำหรับวัยรุ่นที่อาจจะเรียนจบใหม่ๆเพิ่งทำงานโดยนี้เหมาะแก่การ ใช้แล้วก็คือค่างวดจะไม่สูงด้วยตัวนี้นะครับ ลูกค้า 2 คน สามีภรรยาสามารถออกได้เลย แล้วก็สามารถส่งได้นะครับ ตัวนี้ค่างวดจะไม่แพงเหมาะแก่ วัยรุ่นสร้างตัวมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นของวัยรุ่นสร้างตัว ซึ่งลูกค้าเพิ่งเรียนจบ นะครับ แล้วก็ออกรถนะครับ เพื่อที่จะไปใช้งานไปทำงานอยู่ชลบุรีแล้วกลับมาบ้านตัวนี้นะครับ ออกมาออกที่บ้านนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับแม็กนะครับในรุ่นของตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม คือทรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ได้โหลดนะครับ ก็คือถอดล้อออกแล้วก็ใส่แม็กเข้าไปเลยนะครับ เห็นทรงไหมเห็นทรงไหมครับ ทรงนี้เลย นะครับ ทรงนี้เป็นสไตล์ยีราฟแคะนะครับ ตัวนี้นะครับแม็กนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแม็กจะเป็นขอบ 18 นะครับ ยางเนี่ยจะเป็นยางหนานะครับแม็กตัวนี้ส่วนใหญ่ เขาจะใส่อยู่ในแม็กของตัวรถตัวสูงนะครับ TE 37การยกนะครับ ตัวนี้ออฟมันจะออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรถส่วนของตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเลย ดำเป็น no black เลยนะครับ ตัวนี้clean นะครับครอบปั๊มเนี่ยจะเป็นส่วนของ Brembo นะครับ เป็นสี Capra นะครับ แล้วใส่ดุมครอบตรงกลางเนี่ยสีดำ น็อตก็ยังเป็นสีดำแม็กสีดำนะครับ แต่แม็กจะมีความสวยก็คือจะได้เป็นหยอดแดงนะครับ แล้วก็ มี เขาเรียกว่าด้านข้างก็จะเขียนในส่วนของ ตัวสติกเกอร์สีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดยางกันนะครับ ขนาดยางตัวนี้นะครับ ที่เห็นขนาดหนาๆแบบนี้นะครับ ที่เขาเรียกกันว่ายางหนายางบาง ซึ่งสเปคตัวนี้จะเป็นยางหนานะครับ ขนาดจะเป็น 255 50 ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้งานได้แบบทนๆเลยเวลาที่เราวิ่งทางไกลอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะวิ่งได้ ดีเลยครับเพราะเป็นยางหนา มีการบรรทุกได้ด้วยนะครับ แล้วลายยางจะเป็นลายยางลูกศรแบบนี้นะครับ ที่เขาฮิตๆกันเลยเห็นไหมครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นในรุ่นของตัว SDA นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงด้านข้างนะครับ ยังไม่ได้อยู่ตรงที่กระจกนะครับ ถ้าเป็นในตัว SDA กระจกจะเป็นชิ้นเดียวเลยครอบกระจกนะครับ แต่ถ้าเป็น LDA จะเป็น 2 ชิ้นนะครับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ทำการติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มบานหน้าเนี่ยใส่เป็น 40 นะครับ บ้านข้าง 60 นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวแคปนะครับ ดูนี่ เห็นไหม โอ้โห ภายใน อันนั้นกระเป๋าผมเอง <laughs> เนี่ยภายในก็สวยครับ การใช้งานดูแลทำความสะอาดได้ง่ายครับ นี่เห็นไหม มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่เราถอยหลังมันก็จะขึ้นกล้องตรงนี้เลย ชัดเจนมากนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่เป็นแคปก็จะเปิดได้กว้างแบบนี้เลย เห็นไหม เนี่ยครับแคปก็จะเปิดกว้างแบบนี้เลยครับ ก็สะดวกสบายครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานขนของหรือว่าจะเป็นขายของ หรือใครที่มีการเดินทางไกลบ่อยๆเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังเหมือนกันขนาดล้อเท่ากันนะครับขนาดล้อทั้ง4ล้อเนี่ยสามารถสลับยางเปลี่ยนล้อได้เลยนะครับสลับยางเปลี่ยนล้อได้เลยสำหรับในรุ่นนี้นะครับลูกค้าสามารถ ครบ 10,000 โลอย่างเงี้ยครับหรือว่าถึง ระยะที่ต้องเช็คยางนะครับผมก็เอามาสลับล้อได้เลยเพราะว่าทั้ง4ล้อขนาดเท่ากันนะครับแม็กเป็นลายเดียวกันขนาดเท่ากันนะครับความกว้างก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็ล้อจะรู้สึกว่าล้นนิดนึงเห็นไหมเนี่ยครับจะล้นออกมานิดนึงนะครับแต่เนี้ยก็คือมันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใส่เป็นยางโตมันล้นเฉพาะแก้มยางเห็นไหมครับลูกค้าสังเกตดู เนี่ยครับยางมันจะล้นออกมาจากขอบ นะครับแก้มยางล้นแต่ขอบแม็กอยู่ข้างในนะนี่นะครับตัวนี้ไม่ได้โหลดนะครับทรงนี้นะครับอันนี้ก็ทำการใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยนะครับเหมาะกับการใช้งานเพื่อไม่ให้สีในกระบะมันเป็นรอยนะครับอันนี้ก็คือส่วนของไฟเลี้ยว สว่างแบบนี้เลยแล้วก็ส่วนของไฟท้ายไฟเบรกจะเป็นครอบดำแบบนี้นะครับแล้วก็ในรุ่นของ SDA นะครับผมก็จะมีส่วนของ ยางอะไหล่มาให้นะครับแต่ในรุ่นของ SDA เห็นไหมครับมันจะยังไม่มีตัวกันชนท้ายนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้กันชนท้ายก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้หรือว่าจะข้ามไปเล่นเป็นตัว LDA ก็ได้นะครับตัวนี้ก็มีความสวยนะครับแต่ว่าด้วยราคาแล้วการส่งงวดก็เอาตามที่ลูกค้าชอบแล้วก็ลูกค้าไหวที่จะส่งนะครับเพราะว่าออกรถคันหนึ่งก็ต้องใช้เวลาการส่งบางที4 ปี 5 ปี 6 ปีแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับสามารถมีให้เลือกได้หลายปีนะครับเพราะว่าแต่ละคนนะครับการทำงานหรือว่าการส่ง งวดก็เลือกได้นะครับอยู่ที่ใครจะเลือกส่งประมาณเท่าไหร่นะครับก็ทักมาถามเซลตุ้ยได้อยากให้ ทำเงื่อนไขไหนให้ดูนะครับก็เนี่ยครับผมให้ดูทรงประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวรถเดิมๆนะครับไม่ได้ modify อะไรนะครับสำหรับคันนี้ก็ มีการ modify แค่เปลี่ยนแม็กใส่ล้อจากขอบ15นะครับล้อกระทะนะครับ เป็นขอบ18นะครับเป็นขอบ18นะครับ แม็กนี่ก็จะเป็นตัวก้านแบบสวยๆเลยนะครับแม็กล้อลายลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ถามว่า ถ้าผมออกรถกับเซลตุ้ยเนี่ยนะครับผมอยากใส่แม็กเนี่ย เลือกลายได้ไหมเลือกได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ลายไหนก็ส่งแบบส่งลายมาให้ผมดูนะครับสามารถเลือกลายแม็กได้เลยนะครับสวยๆแบบไหนก็เอาแบบนั้นตามลูกค้าชอบผมจัดให้ได้หมดนะครับหรือว่าจะใส่ครอบปั๊มดิฟฟี่ก็ได้หมดเลยครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับลูกค้าที่ดูแล้วก็รับชมอยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆครับคนไหนที่กดไลค์แล้วก็ขอบคุณครับนะครับคนไหนที่ดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ในช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีโปรดีๆนะครับให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ทักมาถามว่ารับตีเทิร์นรถเก่าไหมผมรับหมดนะครับทุกรุ่นนะครับแล้วถ้าลูกค้าถามว่า อยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้ออกได้ครับ มีไฟแนนซ์ไปทำถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ